กิน
อืม
ช่วยกินไหม
สวัสดีครับ วันนี้ที่ช่องลุงเอกนะครับ ขอบคุณหนึ่งแสนห้าหมื่นโอ้ไม่ใช่ พันสามร้อยห้าสิบเก้าคนนะครับ ที่กดติดตาม
ที่ยังไม่ทอดทิ้งกันไปไหน
ก็มีหายบ้างเข้ามาใหม่บ้างคะเข้ากันไป อันนี้น้องนาวาครับกำลังกินเส้น เอียงเส้นก๋วยเตี๋ยววะเนี่ย
มีเหลืองค่ะ
อ่าเส้นหมี่เหลือง
เหนียง
อืมอร่อยไหมวะ
กับเขาวกับบักไล่หนึ่งเลยครับเนี่ย อันนี้เอียงนี่ปนปลาป่ะนี่
นี่แต่ลำไยไม่มียิ่งอันนี้เหรอ
เป็นปลาคอครับ
ปนปลาคออันนี้ปนเอียงอ่ะต้มไก่ป่ะนี่
เยี่ยมหมูไม่อยาก
เป็นไก่ครับ
อันนี้ปลา อันนั้นเอียงของเฟิร์นไก่ เค เอฟ ซี ป่ะนี่
เค เอฟ ซี
อันนี้กับแกล้มแล้วเนาะนี่เนาะ
กับแก
นี่กับแกล้มครับ
กับเครื่องตัวอะไรดีน้องเอก
เดี๋ยวลูกเอกชิมกับแกล้มครับ อืมว่าม
อืม
อืม อร่อยเดี๋ยวสลับพอสลับกล้องกันนะ
ครับผม อ่า
มามา
อ่า
อ่านะครับสลับกล้องได้
อืม
อันนี้ผักนี่ภาษาอังกฤษว่าไง
โดยถ่ายอยู่เหมือนก่อน
อืม
ภาษาอังกฤษว่าไดเฟิร์นภาษาเดา
โอ้โห
อืม แซ่บแซ่บครับ
อร่อย
อืมของเราแซ่บแซ่บ
กวาง ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษว่าไงนี่กวาง
เริ่มแพ้บ้าง อืม
ผักสะเดาเลย
ผักสะเดาสะเดาสื่อ
อืม
สะเดา
สะเดาสื่อ
เอ้ยอยู่ใส่กวางเฮ็ดกับแกมเนาะเมื่อคืนกวางเฮ็ดกับแกมแซ่บแซ่บเมื่อคืน
เดี๋ยวไม่เหมือนกับแมลง
เดี๋ยววันหน้าจะหากับ
ลิ้นเด้อลิ้นลิ้นลิ้นมาลิ้นมา ลิ้นมา
หืม ลิ้นไหน
อืม
ลิ้นเลยเหรอ
อืม
แก้วไม่มีนะว่าเอาแก้วให้พี่แอมหน่อย
อืมเอาเป๊ปซี่เปิดให้พี่แจ็คด้วย
อืม อืม จะไม่
อุตส่าห์
เบียร์ปะเนี่ย
กินกินไม่จะไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
อืม
หืม
ปลาแห้งครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ
เนี่ยอยู่นี่มีสามยูทูบเบอร์นะครับผม
อืม
ตอบนะครับ
ของพี่ของพี่ไม่กินเออพี่ไปไปส่งของก่อนกลัวเมา
อื มจะดีเหรอมีกินด้วย
โคกก็เมาได้นะ
ไม่ใช่มา
แซ่บอยู่หวานของเฟิร์น
แต่ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าจะนอนไม่ได้เลย
แม่
เสียดายจะเททิ้ง
คือว่าปลาแสบ ซื้อมาใส่น่ะหรือผัวเฮ็ดให้กินมัน
อืม
อืม
เปิดไม่ได้ มือไม้มันอ่อนจังเลยแก
อันนี้น้องนาวานะครับขยันเลี้ยงน้องมาก
อ้าว เดี๋ยว พี่แจ๊คก็ให้แม่
แหน่ทำไมหนูไม่ตักมากินเองล่ะลุง
เดี๋ยวเรา
ว่าพี่พี่อาร์ตออกงานอีเวนต์มาทันมาวะเนี่ย
ยังไม่มา อยาก
แมวเด่นก็อยากมาน้ำยุ่งเมื่อกี้นี่โอ
ของผมซองเยอะๆนะกวาง
้ย
จะไม่ให้มาจะทำห่อหมกครับ
ไม่ไม่เพิ่นอยากไปส่งแก๊สกับผมน่ะนะผมว่าโอ้ยเจ้าสิมาขยันซักผ้าอย่างน้อยยามนี่เนาะ
เอาก็ให้ไปด้วยก็จะเป็นไรกลับมาก็ซักผ้า
ไม่กลัวจะนึกจะไม่ทัน
ก็ตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะ
ก็บอกก็บอกว่าอย่าพึ่งปั่นอย่าพึ่งปั่นไอ้
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วลูกชายยังไม่เอากลับเลยนะ
อันนั้นนะ อย่าอย่าพึ่งปั่นเสื้อผ้ากลับมาค่อยปั่นก็ได้ไปส่งของก่อนคนเฮ็ดกับเขาก็ถามตัว
อืม
อืม อืมครูอามเห็นเขาถ่ากินเบียร์
ใช่แล้วนะ
กินโค้กให้แจ็คหน่อย สักเล็กน้อยเอามาแล้วอย่าให้เสียน้ำใจ
อืม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าข้าว เดี๋ยวถ้าใจเข้าคืนนี้ก็โอ้ยฟังกี่มนต์กี่จบกี่สวด
อืม เฮ้ย
เอาไปเทแล้วไป
จะหลับไหมเนาะ
เฮียแจ็คเขาไม่ได้นอนง่ายหรอ
อืม
แต่ลุงบ๊อบเนี่ยหลับแล้ว
อืม สวัสดีครับเฮียแจ็คสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี เอฟ ซี อันนี้ก็ช่องไอ้
ไม่ซ้ำชน
บ้านสวนสามัญชน
ฝากฝากผู้ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
ล่าสุดเขาไปเบิ้ง
รักน้อยๆแต่รักนาน
เขาไปเบิ้งล่าสุดกับคนติดตามเพิ่นพันห้าร้อยกว่าคนอยู่ คลิปล่าสุดเพิ่นก็เฮ็ดข้าวหลามบ่
ๆข้าวหลามครับข้าวหลาม
เอาเทให้มันดีกว่า
อืมเฮ็ดข้าวหลาม อันนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดข้าวหลามกับเพิ่นเนาะ
เกลียดไป เกลียดไป
เดี๋ยวว่าสิว่าซ้ำซ้อนอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องเพิ่นสิดับนะ
โอ้เบิ่งลุงพลนั่นคนอันอันคลิปคนเดียวนั้นจักได้สองหุ่มแฟน
<laughs> ผมใจตะลุงพ่นมานะ
มาถือด้วย
แต่ว่ามันก็ธรรมดานั่นแหละอยู่บันดูโอ้ยยอมรับสุดยอดเลยครับพี่น้องข้าวหลามแซ่บอยู่ อืม อืม โอ้ยบ่เบิดอีหลีบ่นี่ก๋วยเตี๋ยว ไปแล้วครับไปแล้วครับนะ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยไม่ดีนะครับถ่ายเห็นเบียร์ครับขออนุภาพขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ
มีตัวบังอยู่
อืมอืมกินผักเราครับพี่น้องต้มไก่
แต่ว่าน้ำชา น้ำชา น้ำลำไย
ผักเรากินยับยังกระแสบ
อืม อืม
กินกับของเราซ่องกระแสบ
อืม
อร่อย
หวานเป็นลมคมไม่ยาครับพี่น้อง อ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ละ อ่ะคุณลา อำลาแฟนคลับ
ก็ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องนะครับเทศักดิ์ Channel ครับ
คนใหม่เข้า
ฝากช่องครูอาร์มด้วยดิช่องครูอาร์มนะ
คนใหม่เข้าคนในออกอยู่นั่นแหละเขากันไปโอ้ยบางมือก็หาย
ไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปครับในวงการนี้ยูทูบเบอร์ครับ
บางมือเขา สนุกสนุกครับทำช่อง YouTube นี่สนุก
ครับผม
โอ้ยเนาะ
เพราะว่า ช่องของเราไม่ไม่ไม่เอาสปอนเซอร์นะครับ บอกไว้ก่อน
เน้น
ไปสิ
เน้นเอ็มร้อยเป็นหลักครับ
ไว้เน้นทุนจากของทีสปอนเซอร์ยังบอกเขาจะยัง อ่าแค่นี้ละเดี๋ยวจะไปส่งแก๊สก่อน <laughs> เดี๋ยวเมียกูอามจะไปกินเขาได้
อืม เขาไม่ได้กิน
ก็เป็นฐานโดนเติบแล้ววะ
ครับป้า
เอาถุงใส่คนให้แม่ด้วย
มาครับ
อืมมาเอากับเขามาแล้วไปส่ง
ยายนึกคง
เคยกลับมาอีกอยู่บ่
เรียบร้อยแล้วครับป้า
อ่าอ่าแค่นี้แล้วเด้อสันพี่น้องเอาไว้แค่นี้ละ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ รับทราบตัว เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีทั้งนะจุ๊บจุ๊บ